แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร
สวัสดีครับ องค์การสืบสวนการทุจริต โดยมีดร.สุขอนันต์วังสุนทร หรือดร.บ้านนอกเป็นประธานกรรมการบริหาร วันนี้วันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์การสืบสวนการทุจริต ได้ทำหนังสือถึงหัวหน้าสำนักงานที่ดินจังหวัดกาญจนบุรี ส่วนแยกเหล่าขวัญ หลังจากที่วัดเจ้าอาวาสวัดสโหนงามได้ร้องทุกข์เกี่ยวกับ วัดไม่มีเอกสารสิทธิ์ที่ดิน ซึ่งทางวัดสโหนงาม และผู้นำพร้อมทั้งลูกศิษย์ของวัดได้พยายาม เดินเรื่องขอออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินให้กับวัดมานานหลายสิบปีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสอง แต่ไม่ประสบความสำเร็จ วันนี้ องค์การสืบสวนการทุจริตได้ ทำหนังสือและ มอบหมายให้ปู่สะท้อนสืบดารองประธานองค์การสืบสวนการทุจริตภาคเจ็ดนำพาเจ้าอาวาสวัดสโหนงาม ยื่นเรื่องขอออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินให้กับวัด ตาม มาตรา แปดสิบสี่ แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน ในกรณี วัดครอบครองที่ดิน หลังจาก ประมวลกฎหมายที่ดินใช้บังคับ องค์การสืบสวนการทุจริตที่พึ่งสุดท้ายของชาวฐานราก ขอบคุณครับ